ครับเดี๋ยวเช็คเสร็จเดี๋ยวส่งละ อันนี้เดินเบาเนาะ สามใบรอบเดินเบาไม่ได้เร่งนะยันเบาไว้ อ่า อ่ายันเบาไว้ แป๊บหนึ่งให้สะเด็ดน้ำมันก่อน สองสองนิดนิด สองมันจะเบาไปอันนี้ลูกปั๊มไม่ได้เปลี่ยน คันเดิมสามสี่คลิปที่ติดกันเลยของฟอร์ดอย่างเดียวเลย ลูกปั๊มไม่ได้เปลี่ยนวาล์วไม่ได้เปลี่ยนพอใช้ได้แต่มีรอยเมื่อคืนไลฟ์สดไปแล้ว เมื่อคืนยี่สิบเจ็ดอ่า พรุ่งนี้ผมงดเนาะสองวันผมไปหาหมอจิตแพทย์เครียดสะสม อืม โรคเครียดโรคเครียด อาจจะมีน้ำมันค้างก็จะขึ้นไปสองกว่าเนาะ ผมอยากรู้เวลาปรับแต่ละสูบน้ำมันเท่ากันเนี่ยปรับตัวนี้มันจะรู้ได้ไงแต่ละสูบเท่ากันอ่ะแล้วช่างรู้ได้ไงช่างเครื่องมือมาตรฐาน แท่น ต้องมีแท่นก่อนเนาะอ่าสองกว่ากว่าสองสองกว่ากว่าอ่ะผมให้ ทีนี้เอาไงดี อ่าลดก่อน เดี๋ยวไปรอบสูง น้ำมันเขาให้สิบหก แต่ผมเผื่อให้เรียบร้อยสิบแปด ผมขอวางโทรศัพท์ที่เดิมถอดเสื้อทำงานครับอ่าขอดูก่อนนะ อ่ะโอเคจะเห็นพุงงามๆผมแล้วล่ะ <laughs> เร่งไว้ สิบหก ได้ไหม สิบเจ็ดสิบแปดปล่อยครับ ถามว่าทำไม ทำไมน้ำมันไม่เท่ากัน นี่ไง ฮะสิบแปดสิบแปด สิบเจ็ดสิบเจ็ดกว่าผมให้ถามว่าเพราะอะไร รอบเดินเบาจะเห็นว่ามันเท่ากันคุณนึกถึงคุณขับรถรอบเดินเบา มันมีอาการคนที่เคยขับปุ๊บ แล้วก็สะดุดบึ๊กบักบึ๊กบักคือน้ำมันรอบเดินเบาอะเราเห็นสังเกตได้ง่าย นะช่างเช็คปั๊มก็คือจะตีรอบเดินเบาให้มันเนียนก่อนส่วนรอบเร่งอะ มันเร่งไปแล้ว เร่งป๊ดอย่างเสียงเมื่อกี้เนี่ย โอ้ปั๊บนิดเดียวอ่ะคุณจะได้ยินไหมแค่ครึ่งซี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 ยังไม่ได้ยินหรอกเนี่ยสเปคได้สิบแปดสิบแปดเนี่ยเนี่ยเห็นไหมฟองหายสิบแปดสิบเจ็ดกว่าเนี่ยปากแก้สิบเจ็ดครึ่งเนี่ยขึ้นมาสิบแปดละ นี่สิบเจ็ดนิดๆถ้าตีตัวนี้ขึ้นไปน้ำมันขึ้นไปตัวนี้สิบแปดเนี่ยก็คือที่เดียวกันกับตัวนี้เดินเบาเมื่อกี้มันได้ มันก็จะทะลุขึ้นไปสามทำให้รอบมันเดินเบาดึกดักดึกดัก เดี๋ยวไปดูรอบตัด รอบตัดถามว่า ฟอร์ดเนี่ยให้ประมาณ ปั๊มนะ ถ้าเครื่องเท่าไหร่คูณสอง อย่างปั๊มให้ตัดพันหนึ่งเครื่องไปดูถ้าเป็นรูรอบเครื่องจะได้แค่สองพัน อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวดูรอบตัดรอบตัดผมให้อยู่ประมาณพันร้อยพันร้อยห้าสิบ บอกให้น้อยจางบอกอ้าวถ้ารอบตัดปุ๊บถึงรอบตัดเร่งฟืดแล้วมีโหลดเนี่ยหมายถึงรอบมันต่ำลงน้ำมันก็จะเพิ่มขึ้นหลักการเช็คปั๊มนะครับเพราะงั้นรอบตัดต้องให้เร็ว ช้าไม่ได้ไม่ใช่รอบไม่ใช่ปิกอัพยิ่งรอบสูงยิ่งดีไม่ใช่ พวกแมคโครพวกรถการเกษตรพวกอะไรรอบต้องยิ่งตัดให้เร็ว ผมตัดเสร็จเดี๋ยวจะดูรอบสตาร์ทเดี๋ยวจะดูรอบสตาร์ทก่อนเพราะว่ารอบสตาร์ทมันไม่เกี่ยวกับรอบตัด เดี๋ยวรอบตัดผมมาตั้งทีหลัง อ่ะขอแป๊บหนึ่งรอบตัดเสร็จแล้ว โอ้พันสองยังไม่ตัดเลยโอ้ย แล้วรถจะมีแรงไหมนี่ พันสองรอบสุดไปเวลามีโหลดมีอะไรดันดงดันดินผานดินเนี่ย น้ำมันมันก็ไม่เพิ่มเวลาเจอหล่มแล้วรอบมันต่ำอ่ะเนาะรถไม่ตัดสักทีอ่ะ โอ้พันสองรุ่น พันสองห้าสิบเมื่อกี้พันสองไม่ตัดนี่พันสองห้าสิบโอ้ยเยอะไปเยอะไป เยอะไปพันสองเนี่ย รถฟอร์ดมันนิดเดียว พันร้อยก็น่าจะตัดได้แล้ว ถามช่างดูอะไรอ่ะผมดูแหลกครับ ช่างเช็คปั๊มจะรู้ดูแหลกแหลกขดแหลกตัดลงไปกี่มิลประมาณเท่าไหร่ อ่าผมเผื่อให้หน่อยแล้วกันพันร้อยห้าสิบเนาะอ่ะ จะได้ ถามช่างดูไงผมอยากรู้มั่งอ่ะเดี๋ยวเราบอกเดี๋ยวบอกเดี๋ยวบอกเพราะว่าทำไมถึงบอกได้ คุณไม่มีแท่นเช็ค โอเค เมื่อกี้นะถามว่าช่างดูอะไรผมเร่ง แล้วดูตัวนี้ จับไงวะเนี่ย ดูนะ เห็นไหม แหลกมันจะเริ่มหดหดที่เท่าไหร่ผมต้องไปดูรอบแล้วแต่รอบผมจะให้ผมถามว่า คุณไปปรับกันเนี่ยรอบเนี่ย คุณไปปรับรอบนี้ที่ว่าเร่งสุดอะแล้ว rack มันจะตัดเพื่อให้โหลดให้น้ำมันมันพุ่ง rack มันพุ่งเร็วแบบมีแรงถีบแรงอะไรอะ ไปปรับกันเล่นไม่ใช่ปรับกันเยอะแล้วดีนะอันนี้ผมดันเข้านะเนี่ยผมไม่ได้คลายออกผมดันเข้าให้มันตัดเร็วเนี่ย แล้วดันเท่าไหร่ผมก็ต้องดูรอบเครื่องถูกไหมฮะเมื่อกี้ที่ผมผมแหงนนะถ้าจะเห็นผมแหงนดูอะ ดังนั้นลูกค้าอย่าไปปรับเล่นช่างปั๊มมันถึงเนี่ยมีรูร้อยเนี่ย ร้อยน็อตร้อยลวดห้ามไปปรับนี่ก็ด้วย นี่ปรับไปแล้วน้ำมันสิบแปดที่ได้เมื่อกี้เนี่ยถามว่าถ้าปรับแล้วกาวนาก็เพี้ยนไอ้ตัวนี้ก็จะเพี้ยนไปด้วย อ่ะเดี๋ยวดูรอบสตาร์ทหกเจ็ดนาทีแล้วเอา เหมือนเดิมร้อยรอบ ต้องจัดจัดเลยนะ อ่าร้อยรอบผมผมเบาไว้ สี่ น้อยกว่านี้ติดยากแล้วนะ อ่า ไม่เร่งนะไม่เร่งนี่เร่งนะน้ำมันออก เห็นไหมน้ำมันออกอ่ะเจ็ดนาทีแล้ว สี่ ต่ำกว่าสี่ติดยากแต่เขาบอกติดได้ง่ายอ่ะนะนะเดี๋ยวจะหาว่าผมเร่งเอาไว้อย่างนี้ก่อนอ่ะ สี่ก็ยังโอเคฟอร์ดนะแต่ละรุ่นอ่ะห้ามต่ำกว่าสี่แต่แต่ให้พอดีสี่ให้เกินสี่หรือยังไงมันมันมีแล้วแต่แต่ถ้าฟอร์ดเนี่ย สี่ขึ้นสี่ก็ยังได้ สี่ขึ้นเกินสี่ไปนิดนึงถือว่าติดง่ายแล้ว แต่ถ้าต่ำกว่าสี่นิดเดียวสามจุดห้า สามจุดแปดนี่ไม่รอด โอ้เกินอยู่แล้วแค่นี้ก็สองไปแล้วสองกว่าไปแล้วอะ ลูกปั๊มมีรอยสึกเพราะเมื่อกี้ตอนรอบเดินเบาเห็นไหมเราจะมีการขี่กันนะที่ผมปรับไปแล้วแล้วสองสามรอบนะกว่าผมจะให้ท่านดูเมื่อกี้เนี้ยรอบเดินเบาครั้งแรกเลยอะ น้ำมันมันขี่กันขนาดปรับไปแล้วยังขี่กันบอกว่าลูกปั๊มแม่งเริ่มเริ่มสึกแล้วจากน้ำมันสกปรกที่อัดไปเมื่อสักสองสามคลิปที่แล้วติดติดกันเนี่ยท่านย้อนกลับไปดูได้ เกินผมกะแล้วยังไงก็เกินเกินสี่อ่ะโอ้ยยากมากเลยเนี่ยสูบดึงสูบ เห็นไหม เนี่ยสามตัวเนี้ยน้ำมันตอนรอบสูงเท่ากัน แต่ทำไมรอบสตาร์ทแม่งลูกปั๊มมันเริ่มไม่ดีไงการอัดน้ำมันรอบสูงรอบต่ำไม่เท่ากัน ติดเริ่มติดยาวนะเนี่ยยังติดง่ายอยู่เนี่ยเนี่ยเห็นไหม เนี่ยสูบหนึ่งอ่ะดูสูบหนึ่งสูบหนึ่งอยู่ซ้าย สี่กว่ากว่าเกือบสี่เกือบสี่นี่สี่ ถ้าปั๊มรุ่นอื่นไม่รู้นะโดยโดยเทคนิคเนี่ย โดยโดยโดยสับช่างปั๊มเนี่ย สูบไม่ว่าจะหันหน้ามาด้านนี้หรือหันไปด้านนู้นยึดจากตัวเนี้ย เข้ามาเนี่ยสูบดึง แต่ผมเนี่ยรถเฉพาะรถไถฟอร์ดเจ้าเดียวนะไถฟอร์ดนะยึดสูบนี้เป็นสูบหนึ่ง โอเคก็ยังค่อนข้าง พอถูพอไถเดี๋ยวผมต้องถ่ายรูปส่งให้เขา โอเคขอบคุณครับเสร็จแล้วเดี๋ยวลงแท่นละส่งใต้